สวัสดีครับคุณผู้ชม หมอของขวัญงานเข้างานนี้โดนจวกเละ ซึ่งกลายเป็นประเด็นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งสำหรับคุณหมอของขวัญที่ได้ออกมาพูดเรื่องของพิมรี่พาย ในกรณีที่ชาวเน็ตได้ไปแซะเรื่องยอดคนดูไลฟ์ตกของพิมรี่พายนั่นเอง แล้วก็ได้โต้ไปโต้มา จนคุณหมอของขวัญได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กลับไม่เป็นไปตามที่คิดเพราะกระแสลบทางด้านคุณหมอของขวัญเยอะมากจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ซึ่งก็ได้มีประเด็นที่คุณหมอของขวัญได้พูดหลายประเด็นมาก แต่มีประเด็นหนึ่งที่ทุกคนรับไม่ได้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปบางส่วนกันนะครับ
ฉันก็เงินเดือนเท่านี้จริง ๆ ด้วย แล้วเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างที่พิมพ์ เอาเงิน5 ล้านไปกองใส่พ่อ ซึ่งนั่นคือกตัญญูคุณทำได้อย่างเขาไหม อันนี้คือคำถามที่ดีเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง คุณทำได้อย่างเขาไหมในอายุเท่านั้น30นิดนิด31คุณทำได้อย่างเขาหรือไม่ และจะทำได้อย่างเขาเมื่อไหร่ อันนี้ต่างหากที่คุณจะต้องถามตัวเอง
ซึ่งแน่นอนครับ ชาวเน็ตก็ได้ตั้งคำถาม หลังจากได้ดูคลิปนี้ไปแล้วว่าทำไมต้องเอาเงิน 5 ล้านไปกอง ถึงต้องเรียกว่ากตัญญู ทุกคนภาระไม่เท่ากัน ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน สิ่งที่คุณหมอของขวัญพูดคือกำลังตอกย้ำความล้มเหลวของประเทศนี้มากๆ ที่โตมาต้องเอาเงินให้พ่อแม่ จะได้ถูกเรียกว่ากตัญญู ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่สะท้อนการใช้ชีวิตนี้มาก ที่ภารกิจของคนเป็นลูก คือต้องหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ คนเป็นพ่อแม่ก็แบกรับภาระอย่างอื่นเยอะแล้ว และอีกอย่างอีภาษีที่เก็บไปเอาไปทำอะไรเหรอ นี่เหรอคือประเทศที่ไร้สวัสดิการ คนเป็นลูกต้องใช้ชีวิตของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะหาเงินไปให้พ่อแม่ไม่ได้ และจะถูกกดดันว่าอย่าเอาคำว่ากตัญญูมาพูด ให้คนอื่นดูเป็นคนที่ไม่รักพ่อรักแม่ และก็มีข้อมูลต่างๆ จากชาวทวิตเตอร์ได้ตั้งคำถามอีกเยอะแยะ อย่างเช่น ทำไมเราต้องเอาเงิน 5 ล้านไปกองตรงหน้าพ่อแม่ เงินเดือน 15,000 แต่ส่งให้ที่บ้านเดือนละ 5,000 ทุกเดือน สิ่งนี้ไม่เรียกว่ากตัญญูเหรอ ทำไมเราต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ภาระหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกัน ความกตัญญูวัดกันที่จำนวนเงินหรือเปล่า ซึ่งหมอของขวัญก็ได้โดนชาวเน็ตจวกเยอะมาก จากความคิดที่มานำเสนอในครั้งนี้